ไปเธอไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆ เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรกเรื่องราวในใจ ไปเธอไปให้ไกลเท่าใด ยิ่งดี
มีอะไรกับฉันหรือคะคุณพระเอก จึงมายืนทำซึมเมื่อลอยยังกับในหนัง ฉันคงไม่ใช่นางเอกอยู่ในบทต้องอดต้องทน เส้นใจเย็นหวานนิ่มสิ้นสมัย ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตาฉันมีค่า หากจะหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังให้ความหลังที่เก่าไป ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆ เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรักเรื่องราวในใจ ไปเถอะไปไกลเท่าใด ยิ่งดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีชั้นบนด้วยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอตัว เพราะน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตาฉันมีค่าหากจะหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังให้ความหลังที่เก่าไป ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆ เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรักเรื่องราวในใจ ไปเถอะไปให้ไกลเท่าใด ยิ่งดี ไปเถอะไปไปสไปสิไปที่เคยไป ย้อนกลับมาทำไมกันอีกตรงนี้ เข้าทางไหนออกไปทางนั้นทางเดิมและดี ที่นี่คงไม่มีเรื่องน่าสนใจ ที่นี่คงไม่มีนางเอกหนังใคร ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะโอ้โห มากันเต็มสามชั้นเลยอ่ะโอ้ยภูมิใจแทนเพื่อนจริงอ่ะ อ่ะ อ้าวอีนี่ มานั่งมาตรงสะพานตรงบันได นี่มันยังไม่ลืมอาชีพเก่าอีกเหรอ เป็นเราที่เห็นบันไดสะพานลอยอะไรไม่ได้เลยชอบไปนั่งนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะ
ครับ
โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้เน็กไทนะมึงเหมือนก้องห้วยไร่มากเลยนะจะบอกให้ อาจารย์เพื่อนอยู่งี้แป๊บหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอ่ะเมื่อกี้เห็นจะมีคนจะเอาดอกไม้มาให้อะค่ะขอบคุณนะคะกอดที
ตักตักนมนมนม
เออลืมลืมไปนะแหวกทั้งบนทั้งล่างเลยด้วยลืมขอบคุณมากที่รักจ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่พี่ยังไม่ได้มารับดอกไม้คือกำลัง inner กำลังมาจ้าขอบคุณค่ะน่ารักจริงๆเลยพี่อยากจะกอดหนูมากเลยนะคะจริงๆค่ะแต่พี่ก้มลำบากมากเลยอ่ะเฮ้ย
แต่ ครับ
อยากกอดน้องเขา
อ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้ครับ
จ้าอ่าดีมากค่ะ
อ่ะ อ่ะหนุ่มๆพร้อมนะครับพี่ตั๊กก้มแล้วครับ
แหมเข้ากับหน้าหนาวเลยนะกอดแล้วอุ่นดีจังเลย ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยค่ะเอ้ยตรุษจีนไม่รอดแน่
ทำไมครับ
ฮะ
ทำไม <laughs> ทำไมตรุษจีนไม่รอด
เขาจะเอาไปไหว้เจ้าวะเช
อ๋อน้องเขาเป็นคนทำพิธีเหรอ
น่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องเป็นคนทำพิธีเหรอ
<laughs> จะถามอีกตบเลยอุ๊ย
ครับผม โอ้วันนี้วันเด็กครับ
อุ้ย
โอ้โหพี่พรจงใจเลยนะ
ตุ๊กตาหมี
พี่พร
ทุกคนทุกท่านคะเห็นหมีไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเค จ้าพี่ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ น่ารักจังเลยแต่ตุ๊กตาเดี๋ยวนะ รำคาญ ไว้ จะหางปลาทำไมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วกวาดมันให้เอี่ยมไปเลย
<laughs>
มีตรงไหนสกปรกไหมคะ อ่าค่ะ
ครับผมนี่เพื่อนรักครับเข้าวงการมาพร้อมกันนะครับเพลงก็เป็นสไตล์เดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> พูดไปสิพูดไป
อ๋อครับผมแล้วก็
ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเป็นเพื่อนรักกัน
ครับ
ใช่จำได้เลยตอนเราเข้าวงการมาใหม่ๆนะคะคุณเท่ห์ อุเทน พรหมมินทร์เนี่ยหัวเนี่ยจะอยู่ประมาณนมดิฉัน ดีใจที่เพื่อนสูงขึ้นสูงขึ้น ความที่เราเป็นเพื่อนกันมา สิบยี่สิบปีนะคะ
ครับ ครับ
เท่เป็นคนที่บอกได้เลยว่าเป็นคนเงียบๆขรึมๆไม่ค่อยพูดค่อยจาเป็นคนเงียบๆเป็นคนไม่ไม่ค่อยพูดอะค่ะ จนถึงตอนนี้เรื่องค่าตัวดิฉันมันก็ยังไม่พูดเลยนะคะ เฮ้ย กูว่ามึงพูดซะหน่อยก็ได้
<laughs> อยากจะบอกว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับนอกจากตั๊ก ตั๊กคุณแม่มา คุณ ขอเสียงปรบมือ ให้พี่เจี๊ยบนนทิยา
คุณแม่ น่ารัก
ครับ
มาให้กำลังใจตั๊กจ้ะ นิดนึงฝากดอกไม้ให้เท่หน่อยนะจ๊ะ
อ่ะ <laughs> ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยน่ารักจริงๆเลยเนาะนี่ก็รุ่นพี่เก่าแก่เป็นแบบว่า
อย่าเก่าแก่สิ
ทำไมอ่ะ
เก่าเฉยๆ
อ๋อเป็นเพื่อนอ่ะเป็นเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกอย่าง
รุ่นพี่เก่า
ทำไมอ่ะ อย่าถ่ายรูปกันนะคะอย่าถ่ายนะคะดิฉันบอกคุณผู้ชมเลยว่าชุดนี้เนี่ยดิฉันผัวยังไม่รู้นะ ผัวแต่งโป๊อะไรไม่ได้เลยเออนี่มันยังไม่รู้นะอย่าถ่ายรูปดิฉันนะคะได้โปรดค่ะเดี๋ยวถ้ามันเห็นนะผาล่องอกอย่างนี้นะมันเปล่าวะ
เหรอครับ ครับ อย่าแต่
แล้วของหนูไม่มีใช่ไหม มีของมันคนเดียวเหรออ่ะดึงขึ้นไปเลย
อ๋อนู้นทางนู้นทางนู้นทางนู้นพี่ตั๊ก
อ่าเออลุกขึ้นบ่อยๆมันลำบากมากเลย
อ่าอีกทีหนึ่ง
ไหนก็ไหนๆแล้วนะคะ
อ่า อ้าวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปให้มันใช่ไหมคะ ไอ้พี่โอเค
อ้าวหนุ่มๆพร้อมหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องมากเลยอ่ะน่ารักสุดๆเลยค่ะอุ้ยทางนู้นอีกอะค่ะเออน้องคะหนูเดินมาทางนี้ดีกว่าค่ะ เฮ้ยขอมาให้แท้
เอาไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันเออเดี๋ยวค่อยๆลุกค่อยๆลุก
อ่ะลากไป
<laughs> จะบ้าเหรอ
เอ้ยสาวสวยอะเท่
นี่น้องไอซ์อาสยาม
อ๋อ
นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งของค่ายอาสยามนะครับ
สวยมากเลยลูก
ตอนนี้ ให้ทั้งสองคนครับผมขอบคุณน้องไอซ์ครับ
ให้สองคนเลย แหมหนูฉลาดมากเลยค่ะลูก
นี่ก็เป็นเป็นเจ้าของไก่ตุ๊กตุ๊กนะครับไก่ตุ๊กไก่ตุ๊กนะครับกำลังได้รับความนิยมรสชาติดีมากนะครับวันนี้ไม่เอามาแจกเหรอครับน้องไอซ์ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
ได้ยินแล้วใช่ไหมเขาบอกช่อเนี่ยแบ่งกัน
ครับผม
เออ
วันนี้อะไรครับพี่หน้าเวที
ฮะ ไปนั่ง ดิฉันเป็นคนรักเด็ก
ขอบคุณ
ลืมไปค่ะ ลืมไปว่าเป็นคนรักเด็กนะคะนี่นี่ก็เพื่อนสีเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเรานี
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้พระเอกลิเกนะครับ
่ อ่า
สักกลอนไหมครับ
เขาเป็นเงาเสียงคุณมาก่อน
อ่านี่เขาเป็นพระเอกลิเกด้วย
ใช่
สักกลอนหนึ่งให้เวลา สิบวินาที
ขอบคุณคุณเท่ห์ อุเทน ที่มีน้ำเสียง โดดเด่น ทุกคนก็เห็น มากลาย ทุกคนที่มาวันนี้ ขอให้เป็น เศรษฐี เมืองไทย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไง ขวัญใจไมตรี
ใช่โอ้โหเสียงเนาะเสียงดีกว่าเท่เยอะ
หืม
นะ
ครับ
<laughs> เด็กเยอะเนาะวันนี้จริงๆเลยอะ เด็กเยอะมาก
รักเด็ก
เออรักเด็กเป็นคนรักเด็กแล้ววันนี้โอ้โหดูสิวันนี้วันที่เก้าวันเด็ก
ครับ
ปลื้มใจแทนลูกคุณเท่นะคะว่าเท่จัดวันเด็กให้ลูกยิ่งใหญ่มากเลย นะคะนี่ลงทุนคุณลงทุนจริงๆเลยนะโอ้น่ารักมากๆเลยก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งเลยนะคะที่มีรถวีลแชร์จอดข้างหน้าเยอะสุดเลย
ครับผม นี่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 ดูดูดู
โอ้โหเฮ้ยกูว่ามันกันเองไปแล้วว่ะ
<laughs>
เฮ้ยคอนเสิร์ตมันนี่จะทำหาอะไรก็ได้เนาะ เด็กวิ่งเล่นเออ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 ดีว่ะ โอ้โหชอบชอบชอบโอเคเลยโอเคเลยอ่ะงั้นเฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรก็ได้กูก็เกาตูดได้สิ
อ่ะ ขอบคุณเพื่อนรัก
<laughs> ทำอะไรก็ได้อ่ะ แหม่จริงๆเลยนะคะ
ครับ เอา
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพลงหนึ่ง
ยกเวทีให้ตักนะครับ
ใช่
ศิริพรอยู่ยอดครับขอเสียงกรี๊ดดังๆคร
อีกสักเพัลง
บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคะพูดก่อน วันนี้ขอพูดสักนิดหนึ่งความในใจว่าดีใจแทนเพื่อนมากเลยที่คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะมากันเยอะแยะขนาดนี้นะคะก็ คิดไม่ถึงนะว่าเท่ มันจะมีเวลาเอาบัตรไปเที่ยวแจกทุกท่านได้เยอะขนาดนี้ แล้วมันก็บอกเราว่างานยุ่งงานยุ่งเออแล้ววันนี้นี่นะคะดีใจค่ะที่พี่ๆนะคะเอ่อในวงการนะคะมาให้กำลังใจเท่กันเยอะเลยนะคะว่าจะเป็นเมื่อกี้พี่เจี๊ยบนนทิยาเนาะแล้วก็พี่ชมพูกับพี่บุ๋มก็มา แล้วก็พี่เวสปอย <laughs> ไหนอยู่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่ากลับไปแล้วอ่ะเวสปาก็มาอาน่าจากอาสยามนะคะเอ่อมีใครไปบอกคุณบิลลี่โอแกนหน่อยได้ไหมคะว่าเวลาคอนเสิร์ตเนี่ยเวลาเขาดูเขามาดูกันข้างหน้านะคะไม่ใช่ว่าไปนั่งดูในห้องแต่งตัวนะคะ กูว่าเมาแล้วเชื่อเหอะ แล้ววันนี้ก็มีผู้ใหญ่เยอะแยะเลยมาให้กำลังใจเท่เยอะมากก็ดีใจมากๆเลยนะคะอ่ะจากตั๊กอีกสักหนึ่งเพลงตั๊กคิดว่านะพี่ๆในวงการวันนี้ที่มาดูเนี่ยคงจะมาดูลาดเราอะนะคะว่าเออเป็นยังไงว่าเอ้ยเขาจะจัดดีไหมอะไรเงี้ยนะคะคงจะมาดูลาดเราของตัวเองใช่ไหมคะเออก็โอเคนะก็ยังเยอะอยู่นะคะส่วนที่นั่งว่างๆนี่ ทำไมคะขี้อายกันเหรอคะคือมานั่งข้างบนสิคะบอกเขาสิคะ อ่ะวันนี้เนี่ยนะคะอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันจากตั๊กนะคะนำมามอบให้กับทุกท่านแล้วกันนะคะเป็นเพลงที่ พี่แจ้เนี่ยเขาแต่งไว้ให้ตั๊กนะคะต้องขออภัยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขยับกระโปรงนิดนึงนะคะ สารภาพเลยก็ได้ว่าชุดนี้เนี่ยตัดมาเพื่องานมันโดยเฉพาะเลยแล้วเขาก็มาส่งสักประมาณเที่ยงก็เลยไม่ได้คงไม่ได้แก้อะไรนี่นมมาอยู่บนไหล่เลยนะคะตอนแรกอะ จริงๆนี่สาบานได้เลยนี่ดิฉันเอาฟองน้ำออกไปเลยนะคะเนี่ยแล้วก็เนี่ยโอ้โหต้องคอยดึงอยู่ตลอดเวลาไม่มีโอกาสได้แก้เลยก็ ขอไปด้วยนะคะใครที่คาดหวังก็หุ่นดิฉันก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างว่าสี่สิบกว่าแล้วเนาะมันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหุ่นเหินนะคะก็อาจจะมีการอวบเอิบกันขึ้นมานิดนึง <laughs> ก็แหมลูกหนึ่งผัวเก้าแล้วนะคะ ขอ ตอนยังไม่มีสามีนะคะสัดส่วนดิฉันเนี่ยจำได้เลยดิฉันเนี่ยประมาณสามสิบสาม ยี่สิบสองแล้วก็สามสิบห้า พอมีผัวปุ๊บ สามสิบสี่ ยี่สิบเก้า สี่สิบค่ะ มีใครอยากอ้วนไหมคะ แนะนำลองมีผัวดูนะคะ อ่ารับรองมีอ้วนแน่ๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมีแล้ว ก็ยังผอมอยู่ ลองมีไปเรื่อยๆนะคะ ดิฉันว่าถ้าไม่ได้อ้วนก็ต้องได้เอดนะคะได้สักอย่างหนึ่ง อ่ะอีกสักเพลงแล้วกันจากตั๊กนะคะเพราะว่ายังมี คุณที่เป็นแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งเนี่ยคนนี้ผมเพิ่งลงเครื่องมาสดๆร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมาร้องต่อจากตั๊กนะคะอุบไว้ก่อนว่าเป็นใครแต่ว่าฟังจากตั๊กอีกสักหนึ่งเพลงก่อนแล้วกันนะคะเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ตั๊กรักมากเลยมอบให้กับทุกคนเลยค่ะ ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้อง